Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ Ing Channel ค่ะ วันนี้อิงจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมที่ใช้กับงาน quilt แล้วก็งาน appliqué นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ชิ้นแรกเลยก็คือจะเป็นแผ่นรองตัดนะคะ แล้วก็ rotary cutter 28 มิลนะคะ 45 มิล แล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดตัดนะคะ แผ่นรองตัดของเทอร์เมดนะคะ ตัวนี้จะนำเข้าจากประเทศไต้หวันนะคะ Made in ไต้หวันเลยนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดไซส์นะคะ 900มิลลิเมตรคูณ 600มิลลิเมตรนะคะ หรือ 36 นิ้วคูณ 24 นิ้วนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านนิ้วนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นด้านเซนค่ะ ขนาดไซส์ก็จะใหญ่แล้วก็จะมีสเกลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาเราวางผ้าตัดนะคะ ก็จะมี 30 องศา 45 องศา 60 องศานะคะ สามารถวัดไซส์เส้นทะแยงได้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นตีคู่ได้ เวลาเราตัดผ้านะคะ ก็จะมีสเกลให้ใช้งานง่ายได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การใช้แผ่นรองตัดเนี่ย คุณสมบัติจะดีตรงที่ว่า พื้นโต๊ะของเราจะไม่เป็นรอยนะคะ เวลาเราจะใช้คู่กับคัตเตอร์ธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้คู่กับโรตารี่คัตเตอร์ก็ได้ ถ้าจะตัดผ้านะคะ ก็คือจะเป็นโรตารี่คัตเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ Clover ขนาดของโรตารี่คัตเตอร์เราจะมีมาแนะนำ2ไซส์นะคะ 45 มิลแล้วก็ 28 มิลนะคะ ตัวนี้อิงจะมาดูวิธีการตัดนะคะเรามาดูวิธีการใช้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่คัตเตอร์ขนาด 45 มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานของ Clover นะคะ ที่เขาใช้กันปัจจุบันเยอะอยู่นะคะ ตัวนี้วิธีการใช้เนี่ยค่ะ จะมีตัวเลื่อนตรงนี้นะคะ ใบมีดเราจะเลื่อน เวลาเราใช้ใบมีดนะคะ เราจะเลื่อนตรงนี้ เก็บใบมีดเราจะเลื่อนมาตรงนี้นะคะ วิธีใช้ก็คือเลื่อนมาตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีใบมีดโผล่ออกมานะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ อย่าลืมกดใบมีดตรงมาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายนะคะ ถ้าเราเก็บตรงนี้จะไม่อันตรายไม่บาดมือเราด้วยนะคะ มันจะมีตัวเก็บให้เลยนะคะ เวลาใช้ก็นี่ค่ะ เริ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญนะคะ แผ่นรองตัดเราก็จะไม่เป็นรอยนี่ค่ะ ตัวนี้จะมีความหนาแล้วก็สามารถแบบรองรับใบมีดแล้วก็คัตเตอร์เห็นไหมคะ ไม่เป็นรอยเลยค่ะ ตรงนี้กรีดเล่นได้เลยนะคะ ถ้าปกติแล้วนะคะ เราเอาไปใช้กับที่เป็นโต๊ะไม้นะคะ โต๊ะกระจกก็อาจจะเป็นรอยแล้วก็เสียคมของใบมีดเราได้นะคะ เวลาเราไม่ใช้เราก็เก็บนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่อันตรายนะคะทีนี้เราจะมาลองตัดขนาดไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้ก็คมไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นชิ้นงานเล็กๆก็ใช้ไซส์เล็กตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะกรีดครั้งเดียวนะคะ ออกมาเป็น2แผ่นชิ้นงานแล้วก็จะเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าเราต้องการแบบว่าให้กว้างขนาดเท่าไหนนะคะ ตรงนี้เราก็วาง center นะคะ จะเป็นคางหมูนะคะ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็วางที่จุด mark ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสเกลในแต่ละเส้นห่างกันนะคะ ตัวเนี้ยนี่เป็นหลักเซนแล้วก็ยึดสันผ้าตรงนี้นะคะ ให้อยู่ในเส้นเราต้องการเส้นเท่านี้นะคะ ก็ให้ตรงหัวกับตรงปลายตรงนี้ตรงกันนะคะ แล้วก็ ตัดไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นการตัดผ้าเฉลียงได้เลยค่ะ นะคะสะดวกมากนะคะ ง่ายๆเลยนี้นะคะจะมีคู่มือในการใช้เกี่ยวกับไม้บรรทัดแล้วก็โรตารี่อยู่ในชาร์ตของไม้บรรทัดนะคะ ก็คือจะมีการวางมุมนะคะ เกณฑ์เฉลียงนะคะ 45 องศาตรงนี้นะคะ มีการวางให้ 60 องศาตรงนี้นะคะ เราสามารถทำงานตัดต่อผ้าได้ โดยที่เราเป็น ตัดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะมีการวางมุมของไม้บรรทัดกับแผ่นนะคะ ให้เราเลยนะคะ จะมีวิธีการตัดให้ในชาร์ตตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูชาร์ตได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีรูปภาพให้ด้วยประกอบนะคะ ว่าแต่ละแบบจะตัดแบบไหนจะวางผ้าทางไหนนะคะ ก็คือจะเป็นมุมนะคะ ถ้าเราจะตัดเป็นผ้าเฉลียง 45 องศาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เวลาเราตัดเนี่ยวางตรงนี้ก็จะมี cover ของไม้บรรทัดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นช่องเนี่ยค่ะตามนี้ให้เราได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ยึดไม้บรรทัดก็จะยึดตรงมุมที่เป็นของแผ่นรองตัดตรงนี้นะคะ จะเอียงนะคะ จะใช้ด้านนิ้วตรงนี้จะเป็นด้านนิ้วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นด้านเซนนะคะ ลูกค้าสามารถวางทาบลักษณะนี้ได้เลยเนี่ยเช่นเราวางโฟกัสตรงผ้าตรงนี้ใช่ไหมคะตรงหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าลูกค้าจะตัดตรง1นิ้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมองไม้บรรทัดตรงนี้ก็ได้ค่ะ มองสันผ้าขอบนี้นะคะ ถ้าเราจะตัด1นิ้วเนี่ยแล้วก็วางไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ ก็คือเส้นเขาก็จะห่างกัน1นิ้วนะคะ ถ้า2นิ้วก็คือห่างตรงนี้มา1นิ้ว2นิ้วเนี่ยค่ะเราก็วางตรงนี้ก็ปุ๊บตัดได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น ของชิ้นของผ้าหรือชิ้นงานกระดาษของเรานะคะ ที่เราต้องการจะตัดนะคะ ก็จะมีขนาดไซส์ที่แบบเราไม่ต้องมาขีดเส้นเลย แค่วางกับแผ่นนะคะ ให้ตรงสเกลนะคะ ถ้าลูกค้าจะวางนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีสเกลให้นะคะ 45 องศา 60 องศานะคะ 30 องศาได้หมดเลยนี่ค่ะ วางแฉกเนี่ยลักษณะนี้นะคะ ก็วางตัดตรงนี้ได้เลยนะคะก็ชืดไปตามนี้ได้นะคะ มันจะมีเส้นทะแยงให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถดูตามคู่มือที่เป็นชาร์ตตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ใช้คู่กับ rotary cutter นะคะ ถ้าขนาดเล็กหน่อยก็จะเป็นขนาดตัวนี้นะคะ 28 มิลนะคะ ของ Cooper เช่นกันนะคะ เวลาเราใช้นี่ค่ะ กดง่ายๆตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บใบมีดเรียบร้อยนะคะ ไม่บาดมือไม่อันตรายนะคะ เด็กมาหยิบก็จะไม่คมไม่บาดมือนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ 4 ชิ้นนี้นะคะ รวมมูลค่า 3,680 บาทนะคะ วันนี้นะคะลดพิเศษเพียง 1,680 บาทเท่านั้นนะคะ 4 ชิ้นเนี่ยค่ะ ราคาพิเศษจริงๆนะคะ ลูกค้าเท่ากับ 50% เลยนะคะ 4 ชิ้นนะคะ เรามีสินค้าจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าท่านใดด่วน แล้วก็ทักมาก่อนก็จะได้ก่อนนะคะ ราคาเซตนี้นะคะ เฉพาะช่องทางเพจจาโนเม่เอลนาไทยแลนด์ของเราเท่านั้นนะคะ inbox มาแล้วก็แคปหน้าจอมาหาเราได้นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้อิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ